สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kimmy Ja นะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำเค้กโอริโอนะ อันดับแรกก็ต้องมีโอริโอ แล้วก็นม แล้วก็พวกตกแต่งโรยหน้า เดี๋ยวเราก็จะค่อยไปเอาทีหลังนะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราเอาโอริโอใส่ถุงโอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้โอริโอทั้งหมดหกชิ้นแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาโอริโอไปทุบนะ
ใช่อะไรที่เราทุบอะ
เดี๋ยวตัดไปตัวที่เราทุบ
เสร็จไปเลย
โอริโอบดละเอียดในนี้หกชิ้นแล้ว เราก็เอาไปเทลงในชามเลยนะ
เดี๋ยวชามนะคะ นี่คือบดให้ละเอียดเลยนะบดให้แบบละเอียดสุดๆเลยนะคะ
แล้วทีนี้เราก็เอาช้อน
ช้อนนะคะ
นี่ช้อนโต๊ะนะช้อนโต๊ะแล้วทีนี้เราก็เอามาใส่นมสี่ช้อนนะ
สี่ช้อนนะคะ
ใช่สี่ช้อน
ใส่ไปแล้วนะคะ
สี่ช้อนใส่ลงไปเลย สาม สี่แล้วทีนี้เราก็คนให้เข้ากัน
ต้องแช่ตู้เย็นไหมเนี่ย
ไม่ต้องแช่
ใช่ไหม โอเค
เอาใส่ไมโครเวฟเลยค่ะ
อันนี้สามารถใส่ไมโครเวฟได้ไหมเนี่ย
ใส่ได้สิใส่เสร็จแล้วมันก็จะออกมาน่าทานมาก
เขี่ยหน้าให้มันเท่าๆกันก่อนนะ
หนาไม่เป็นไรหรอกพอออกมาสุกมันก็จะดีเอง
ก็เสียบปลั๊กก่อนนี่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เรา เวฟเสร็จเลยแล้วก็ตอนเวฟนะคะต้องใส่สองนาทีครึ่งนะสองนาทีครึ่ง ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่เราทำเสร็จแล้วคือหน้าตาน่าทานมาก มาลองชิมกัน
อืม มันต้องร้อนแน่ๆเลย
เราจะทานมัดเมลโล่ด้วยนะ
ถ้าใครอยากให้ทำอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์เยอะๆนะคะ
และตกแต่งหน้าแบบไหนก็ได้นะคะท่านผู้ชมเลือกเลยนะว่าเราจะตกแต่งหน้าแบบไหน
อร่อยมากทุกคน
ส่วนของเราก็จะเป็นเอ่อมัดเมลโล่นะ
เหมือนแบบเนื้อเค้กที่นุ่มมากนะคะ มันละลายในปากเลยอ่ะ โคตรอร่อย
ก็สามารถใส่นมเพิ่มได้นะ
แต่ว่าน่าจะพักกินให้เย็นกว่านี้นะ เพราะว่ามันจะลวกปากนะจะกินได้เลย ตอนนี้นะคะ นี่นะใส่นมไปเลย
นี่ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้เราด้วยนะคะ
ไว้กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ด้วย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย